ตอนที่ 1804 ถูกเลือก หันเซินมองไปที่ดวงตาสีเขียวในความมืด และในไม่นานเขาก็ได้เห็นว่าพวกมันมีลักษณะเป็นแบบนั้น พวกมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ดูเหมือนกับสัตว์เลื้อยคลานจำพวกกิ้งก่า แต่หัวของมันใหญ่โตยิ่งกว่าวัวกระทิง ผิวหนังของพวกมันมีสีเทาเหมือนกับก้อนหิน ซึ่งทำให้พวกมันพรางตัวเข้ากับความมืดได้เป็นอย่างดี ตอนนี้พวกมันใกล้จะมาถึงแท่นหินแล้ว พวกมันอ้าปากขึ้นและเผยให้เห็นเขี้ยวและลิ้นที่เหมือนกับงู นั่นมันตัวอะไรอ่ะ นี่พวกเคออสพาพวกเรามาเป็นอาหารพวกมันอย่างนั้นเหรอ หนึ่งในคนจากเผ่าพันธุ์ชั้นสูงถามขึ้นมาด้วยความกลัว พวกมอนสเตอร์เข้ามาจากทุกทิศทุกทาง พวกมันล้อมทุ่งหญ้าที่เต็มไปด้วยแท่งหินนี้เอาไว้ พวกมอนสเตอร์พวกนั้นล้อมพวกเขาเอาไว้ ขณะที่จ้องมองพวกเขาจากด้านนอกเขตแท่งหิน ทันใดนั้นเองก็มีเสียงหอนดังขึ้นมา หลังจากนั้นพวกมอนสเตอร์ก็เปิดทางให้กับมอนสเตอร์ตัวหนึ่งเดินเข้ามา มีมอนสเตอร์ที่ดูเหมือนกับกิ้งก่าอีกตัวเดินเข้ามา แต่มันมีขนาดเล็กกว่ามาก มันมีขนาดพอๆกับสุนัขตัวหนึ่งเท่านั้น มอนสเตอร์ตัวนั้นยกหัวขึ้น ทำให้มันดูสูงส่งกว่าตัวอื่น ถึงแม้ตัวของมันจะเล็กกว่ามอนสเตอร์ตัวอื่นๆ แต่มันก็ดูมีชีวิตชีวามากกว่า และตัวของมันก็มีสีดำแดงเหมือนกับเลือดไก่ ขณะที่มอนสเตอร์ตัวน้อยเดินเข้ามา มอนสเตอร์ตัวอื่นๆก็ก้มหัวราวกับว่าพวกมันโค้งคำนับให้กับราชาของพวกมัน มอนสเตอร์ตัวเล็กไม่ได้หยุดอยู่นอกบริเวณแท่งหินเหมือนกับตัวอื่น มันเดินเข้ามาข้างในและเริ่มจะสังเกตดูพวกเขาแต่ละคน มอนสเตอร์ตัวน้อยมองดูพวกเขาแต่ละคนอย่างละเอียด ฮันเซนไม่รู้เลยว่าพวกมอนสเตอร์มีจุดประสงค์อะไรกันแน่ พวกคนจากเผ่าพันธุ์ชั้นสูงก็สับสนเช่นเดียวกัน พวกเขาทุกคนกลัวว่ามอนสเตอร์ตัวน้อยจะเขมือบหัวพวกเขาเข้าไป อีซายังคงหลับตา ซึ่งเธอดูจะไม่หวาดกลัวเลยแม้แต่น้อย ฮันเซนคิดกับตัวเอง เธอถูกจับตัวมาตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ทำไมเธอถึงดูจะไม่กังวลกับพวกมอนสเตอร์เลย เธอจะต้องรู้แน่ว่ากำลังเกิดเรื่องอะไรขึ้น แต่ตอนนี้ฮันเซนรู้ว่าอีซาเกลียดชังเขา และเธอก็คงจะฆ่าเขาทันทีเมื่อมีโอกาส ดังนั้นมันไม่มีทางที่เธอจะยอมแบ่งปันข้อมูลกับเขา มอนสเตอร์ตัวน้อยเดินไปรอบๆท่ามกลางผู้คนที่ถูกจับตัว และในที่สุดมันก็ยกอุ้งเท้าขึ้นมาสัมผัสคนที่ถูกจับ ดูเหมือนกับว่ามันกำลังจะทำการเลือกใครคนใดคนหนึ่ง เผ่าพันธุ์ชั้นสูงที่ถูกมันสัมผัสหน้าซีดไป เขากลัวว่ามันจะเลือกเขาไปเป็นอาหาร มอนสเตอร์ตัวน้อยเดินไปรอบๆ จนกระทั่งอุ้งเท้าของมันมาหยุดอยู่ที่ฮันเซนและชี้ตรงมาที่เขา ฮันเซนสะดุ้งเล็กน้อยและคิดกับตัวเอง ไม่มีทางที่เราจะโชคร้ายอย่างนี้ไปได้ มันคงคิดว่าเนื้อของเราอ่อนนุ่มกว่าคนอื่น และนั่นก็คงเป็นเหตุผลที่มันต้องการจะกินเราก่อน มอนสเตอร์ตัวน้อยส่งเสียงที่เหมือนกับการเห่าออกมาขณะที่ชี้ไปที่ฮันเซน หลังจากนั้นก็มีมอนสเตอร์อีกตัวเดินเข้ามาหาฮันเซนด้วยความดุร้ายราวกับเสือโคร่ง คนอื่นจากเผ่าพันธุ์ชั้นสูงรู้สึกโล่งใจขึ้นมา เพราะมันดูเหมือนกับว่ามอนสเตอร์ตัวน้อยตัวนี้จะเลือกอาหารได้แล้ว แต่พวกเขาคิดผิด หลังจากนั้นมอนสเตอร์ตัวน้อยก็ชี้ไปที่คนจากเผ่าพันธุ์ชั้นสูงอีกหลายคน และเมื่อใครถูกเลือก มันก็จะมีมอนสเตอร์ตัวหนึ่งเดินเข้าไปหาคนคนนั้น ซึ่งนอกจากหันเซินแล้วก็มีอีซา วิก ดยุคร็อกฟอล และชายหน้านก หลังจากนั้นมอนสเตอร์ตัวน้อยก็วางอุ้งเท้าลง ซึ่งบ่งบอกว่ามันทำการเลือกเสร็จแล้ว คนอื่นๆจากเผ่าพันธุ์ชั้นสูงรู้สึกโล่งใจขึ้นมา ขณะเดียวกันหันเซินก็พยายามคิดหาหนทางที่จะหนีไปจากสถานการณ์อันเลวร้ายนี้ เขาไม่สามารถต่อสู้กับพวกมันได้ตรงๆ แต่การจะวิ่งหนีไปก็ดูจะเป็นไปไม่ได้ หันเซินคิดว่าการหนีกลับไปที่ God Sanctuary เป็นหนทางเดียวที่จะรอดไปได้ แต่เมื่อเขาเห็นท่าทีของมอนสเตอร์ตรงหน้า ทันใดนั้นเองเขาก็รู้ว่าตัวเองเข้าใจเจตนาของพวกมันผิดไป ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจดูสถานการณ์ต่ออีกสักพัก เมื่อมอนสเตอร์เข้ามาตรงหน้าหันเซินมันก็อ้าปากงับเขา แต่มันไม่ได้กัดถูกผิวหนังของเขา มอนสเตอร์ที่เข้ามาเพียงแค่ใช้เขี้ยวของมันกัดเชือกที่รัดตัวของเขาอยู่จนขาด หันเซินกลับมาเป็นอิสระอีกครั้ง เขาสะบัดแขนขาไปมาเพื่อยืดเส้นยืดสาย หลังจากนั้นเขาก็มองมอนสเตอร์ตรงหน้าอย่างประหลาดใจ คนอื่นที่ถูกเลือกก็ถูกปล่อยเป็นอิสระเช่นเดียวกัน หลังจากที่กัดเชือกจนขาด พวกมอนสเตอร์ก็หันหลังและย่อตัวลงเพื่อให้พวกเขาขึ้นไปขี่หลังของพวกมัน หันเซินและคนอื่นๆยังคงไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อหันเซินและคนอื่นๆไม่ยอมขึ้นไปบนหลังของพวกมัน มอนสเตอร์ตัวน้อยก็คำรามออกมา ดูเหมือนมันจะบอกให้พวกเขารีบขึ้นไป คนที่ถูกเลือกหันมามองหน้ากันด้วยท่าทางลังเล แต่ทว่าอีซากลับกระโดดขึ้นไปนั่งบนหลังมอนสเตอร์อย่างไม่ลังเล หลังจากที่เธอขึ้นไปบนหลังของมันแล้ว มอนสเตอร์ตัวนั้นก็เริ่มเดินออกไป หันเซินตัดสินใจขึ้นไปขี่หลังของมอนสเตอร์ที่อยู่ตรงหน้าเช่นเดียวกัน หลังจากนั้นมันก็เริ่มเดินออกไปในทิศทางเดียวกัน วิกและดยุคร็อกฟอลกัดฟันก่อนที่จะตัดสินใจกระโดดขึ้นไปหลังของมอนสเตอร์ที่อยู่ตรงหน้า หลังจากนั้นมอนสเตอร์ก็พาพวกเขาออกไปจากโอเอซิส เมื่อมอนสเตอร์ตัวน้อยเห็นว่าหันเซินและคนอื่นๆถูกพาตัวไปแล้ว มันก็เห่าเพื่อสั่งให้มอนสเตอร์ทั้งหมดสลายตัว พวกคนจากเผ่าพันธุ์ชั้นสูงที่ไม่ถูกเลือกรู้สึกโล่งใจอย่างมาก พวกเขาเชื่อว่าคนพวกนั้นถูกนำไปเป็นอาหาร วิกและคนอื่นๆรู้สึกกังวลอย่างมาก พวกเขาไม่แน่ใจว่าที่ถูกเลือกนั้นเป็นเรื่องดีหรือร้ายกันแน่ แต่พวกเขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้ มอนสเตอร์เดินทางท่ามกลางทะเลทรายในยามค่ำคืน ถึงแม้ท้องฟ้าจะปลอดโปร่ง แต่มันก็หนาวเย็นจนน่าประหลาดใจ ตอนที่ 1805 รังไหม พวกเขาเดินทางกันตลอดทั้งคืน และเมื่อพระอาทิตย์ขึ้น หันเซินก็เห็นภูเขาลูกใหญ่ที่ดูแปลกประหลาดอยู่ตรงหน้า เหตุผลที่มันดูแปลกประหลาดนั่นก็เพราะว่ามันดูเหมือนกับไข่ฟองยักษ์ที่ตั้งอยู่ท่ามกลางทะเลทราย และนอกจากภูเขานั่นแล้ว ภูมิประเทศโดยรอบก็เต็มไปด้วยทะเลทรายโล่งๆ ใหญ่ขนาดนี้มันไม่มีทางเป็นไข่ของจริงไปได้ ไม่อย่างนั้นแล้วสิ่งมีชีวิตที่ฟักออกมาจากไข่จะมีขนาดใหญ่สักขนาดไหนกัน หันเซินคิดกับตัวเอง เมื่อพวกมอนสเตอร์เห็นภูเขารูปไข่อยู่ข้างหน้า พวกมันก็รีบเร่งฝีเท้าขึ้น ขณะที่พวกเขาเข้าไปใกล้ที่นั่นมากขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาก็ได้เห็นไข่ที่ใหญ่โตราวกับภูเขาชัดเจนมากขึ้น ถึงแม้มันจะมีขนาดใหญ่พอๆกับภูเขาลูกหนึ่ง แต่มันก็ไม่ได้ทำมาจากหิน มันถูกห่อหุ้มด้วยเส้นไหมสีดำจนดูเหมือนกับรังไหมขนาดยักษ์ ไหมแต่ละเส้นนั้นหนาพอๆกับแขนข้างหนึ่ง และพวกมันก็เรืองแสงอ่อนๆออกมา พวกมอนสเตอร์วิ่งไปหยุดอยู่ตรงหน้ารังไหม จากนั้นพวกมันก็ย่อตัวลงเพื่อให้หันเซินและคนอื่นๆลงจากหลังของมัน นี่คืออะไรกัน ชายหน้านกถามขึ้นมาขณะที่มองไปที่รังไหมยักษ์ วิก ดยุกร็อกฟอลและอีซาไม่ได้พูดอะไรออกมา พวกเขาเพียงแค่มองไปที่รังไหม หันเซินสามารถบอกได้ว่าดยุกร็อกฟอลดูจะตื่นเต้นกับอะไรบางอย่าง ถึงเขาจะแสดงมันออกมาเพียงแค่เสี้ยววินาที แต่มันก็ไม่สามารถรอดพ้นจากสายตาของหันเซินไปได้ สามคนนี้รู้ว่ารังไหมนี่คืออะไร แต่เนื่องจากอีซา วิก และดยุกร็อกฟอลถูกพามาที่นี่โดยบังเอิญ อย่างนั้นแล้วทำไมพวกเขาถึงได้รู้ว่ามันคืออะไร หรือว่าพวกเขาเคยมาที่นี่อย่างนั้นเหรอ หันเซินคิด ขณะที่พวกเขาทั้งสี่จ้องมองไปที่รังไหมยักษ์ พวกมอนสเตอร์ก็หมอบลงกับพื้น ราวกับว่าพวกมันกำลังทำความเคารพต่อเทพเจ้าของพวกมัน มีเพียงแค่มอนสเตอร์สีแดงตัวน้อยเท่านั้นที่เดินเข้าไปใกล้รังไหม มันเดินไปรอบๆราวกับว่ามันกำลังมองหาอะไรบางอย่างอยู่ พวกเราควรจะหนีไปในตอนนี้เลยไหม ชายหน้านกถามขึ้นมาเมื่อเห็นพวกมอนสเตอร์หมอบลงกับพื้น เจ้าคิดว่าพวกมันโง่เหรอ เพียงเพราะว่ามันไม่ได้ทำร้ายเรา นั่นไม่ได้หมายความว่าพวกมันจะปล่อยให้พวกเราหนีไป เจ้าไม่เห็นหรือว่าพวกมันน่ะยังคงล้อมพวกเราอยู่ ดยุกร็อกฟอลพูด ชายหน้านกกำลังจะตอบกลับไป แต่ทันใดนั้นเขาก็รู้สึกว่าพื้นทรายรอบๆเริ่มจะสั่นไหวราวกับเกิดแผ่นดินไหวขึ้น หันเซินก็รู้สึกเช่นเดียวกัน มันไม่ใช่เพียงแค่พื้นทรายเท่านั้นที่เคลื่อนไหว แม้แต่ภูเขาที่ดูเหมือนกับรังไหมก็เคลื่อนไหวเช่นเดียวกัน ทรายที่อยู่รอบๆรังไหมเริ่มจะไหลลงไป ราวกับว่ามันมีหลุมเกิดขึ้นด้านใต้รังไหม พวกเขาต้องการจะถอยออกไป แต่พวกมอนสเตอร์ยังคงหมอบอยู่กับพื้น ทำให้พวกเขาไม่สามารถถอยกลับได้ เจ้าสิ่งนั้นกำลังลอยสูงขึ้น ชายหน้านกตะโกน หันเซินสังเกตเห็นว่ารังไหมกำลังลอยขึ้นจริงๆ มันไม่ใช่ว่าทรายเคลื่อนไหวด้วยตัวเอง แต่การลอยขึ้นของรังไหมส่งผลให้ทรายเคลื่อนไหวแบบนั้น หานเซินเลิกให้ความสนใจรังไหมและหันมามองวิก ดยุคร็อกฟอลและอีซา แต่เขาไม่สามารถมองเห็นใบหน้าของอีซาได้ เนื่องจากเธอยังคงสวมหน้ากากอยู่ แต่ใบหน้าของดยุคร็อกฟอลดูตื่นเต้น และตอนนี้ดวงตาของวิกก็ดูเป็นประกายขึ้นมา คนพวกนี้ต้องรู้อะไรแน่ หันเซินพยายามคิดหาวิธีที่จะล้วงความลับจากพวกเขา ขณะที่หันเซินกำลังคิดอยู่นั้น รังไหมก็ลอยขึ้นจากทะเลทรายอย่างสมบูรณ์ ซึ่งในตอนนี้มันลอยตัวอยู่ในอากาศ มันเป็นภาพที่น่าทึ่ง มันดูเหมือนกับเทือกเขาหิมาลัย เพียงแต่ว่าตอนนี้มันลอยอยู่บนท้องฟ้า มนุษย์นั้นช่างเล็กยิ่งกว่ามดเมื่อไปยืนอยู่ข้างๆมัน ซึ่งถ้ามันร่วงลงมา พวกเขาก็คงจะถูกบดขยี้จนเละเทะ รังไหมลอยขึ้นไปสูงจากพื้น6 เมตร และหยุดอยู่กลางอากาศ หันเซินสงสัยว่าพลังแบบไหนกันที่ทำให้สิ่งที่ใหญ่โตแบบนี้ลอยได้ มอนสเตอร์ตัวน้อยกลับเข้าไปรวมกลุ่มกับพวก และส่งเสียงขู่ใส่พวกเขา ราวกับว่ามันกำลังสั่งให้หันเซินและคนอื่นๆเดินไปใต้รังไหม หันเซินเห็นว่าพวกมอนสเตอร์ดูจะไม่ได้วิตกกังวลอะไร ดังนั้นเขาจึงไม่ได้พยายามวิ่งหนีไป เขาอยากจะรู้ว่าพวกมันต้องการอะไรกันแน่ถึงพาพวกเขามาที่นี่ พวกมอนสเตอร์ดันพวกเขาไปยังหลุมที่อยู่ใต้จุดศูนย์กลางของรังไหม ที่นั่นหันเซินเห็นรูวงกลมรูหนึ่ง มันมีความกว้างราวๆ2 เมตร ซึ่งเมื่อเทียบกับรังไหมแล้ว มันดูเล็กราวกับปลายเข็ม หันเซินเงยหน้ามองขึ้นไปในรูนั่น แต่สิ่งที่เขาเห็นมีเพียงแค่เส้นไหมเท่านั้น เส้นไหมแต่ละเส้นมีความหนาพอๆกับแขนข้างหนึ่ง มอนสเตอร์ตัวน้อยชี้ไปที่รูรูนั้น และส่งเสียงขู่ใส่พวกเขา ดูเหมือนว่ามันต้องการให้พวกเขาเข้าไปในรูนั้น พวกเราควรจะเข้าไปไหม ชายหน้านกหันมาถามคนอื่นๆ เขาไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ดังนั้นเขาจึงมองหาคำตอบจากดยุคร็อกฟอลและวิก พวกเรามีทางเลือกอื่นอีกหรือไงกัน ดยุคร็อกฟอลพูดก่อนที่จะเดินเข้าไป ดยุคร็อกฟอลพยายามที่จะเก็บความตื่นเต้นของตัวเองเอาไว้ ขณะที่เดินเข้าไปหามันอย่างช้าๆ แต่ฮันเซนก็รู้ว่าดยุคร็อกฟอลอยากจะเข้าไปข้างในนั้นเต็มทนแล้ว ใช่แล้ว พวกเราไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากเข้าไปในนั้น วิกพูดก่อนที่จะตามหลังดยุคร็อกฟอลไป ชายหน้านกตามสองคนไปที่รูนั่น ตอนนี้เหลือเพียงแค่ฮันเซนและอีซาเท่านั้นที่ยังยืนอยู่ด้านนอก ตอนที่ 1806 หัวใจเต้น มอนสเตอร์ตัวน้อยส่งเสียงขู่ใส่ฮันเซนและอีซาให้รีบเข้าไปข้างใน แต่อีซายังไม่คิดจะเข้าไป เธอเดินเข้าไปหาฮันเซนและกระซิบกับเขา ข้าไม่รู้ว่าถ้าพวกเราเข้าไปในรูนั่นแล้ว พวกเราจะไปเจอกับอะไรบ้าง ทำไมพวกเราไม่ทิ้งความบาดหมางไปก่อน และมาร่วมมือกันเพื่อผ่านสถานการณ์นี้ไปล่ะ ฮันเซนแปลกใจ เขาไม่ได้คิดว่าอีซาจะเสนอให้มาร่วมมือกันแบบนี้ เขามองไปที่เธอและพูด นั่นเป็นสิ่งที่ข้ากำลังจะถามอยู่พอดีเลย แต่ถ้าพวกเราจะร่วมมือกัน ไม่ใช่ว่าพวกเราควรจะจริงใจต่อกันก่อนอย่างนั้นเหรอ เจ้าต้องการจะบอกอะไร อีซาถามอย่างไร้อารมณ์ หันเซินชี้ไปที่รูของรังไหมและพูด อย่าบอกนะว่าเจ้าไม่รู้ว่านี่คืออะไร มอนสเตอร์ตัวน้อยส่งเสียงขู่ใส่พวกเขาอีกครั้ง มันดูรำคาญที่พวกเขาไม่ยอมเข้าไปสักที มอนสเตอร์ตัวอื่นๆก็เริ่มจะมีท่าทีแบบเดียวกัน ดูเหมือนกับว่าพวกมันตั้งใจจะกินเขาซะตอนนี้ ถ้าเกิดพวกเขายังชักช้าอีก พวกเราไม่ควรพูดคุยกันที่นี่ เข้าไปข้างในก่อนแล้วค่อยคุยกัน อีซาพูด หลังจากนั้นเธอก็กระโดดจับเส้นไหมและปีนเข้าไปในรู เมื่อหันเซินกำลังกระโดดตามเธอไป เขาก็รู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างดึงเขาจากด้านหลัง หันเซินมองข้ามไหล่ไปด้านหลังและเห็นว่ามอนสเตอร์ตัวน้อยกำลังงับเสื้อของเขาเอาไว้ หันเซินหันกลับไป หลังจากนั้นมอนสเตอร์ตัวน้อยก็คลายอะไรบางอย่างออกมาใส่มือของหันเซิน จากนั้นมอนสเตอร์ตัวน้อยก็ส่งเสียงคำรามออกมาเพื่อบอกให้เขาไปได้ หันเซินประหลาดใจ เขามองสิ่งของที่ได้รับมาและสังเกตเห็นว่ามันดูเหมือนกับลูกแก้ว มันมีขนาดพอๆกับลูกปิงปอง มันดูอ่อนนุ่มและยืดหยุ่น นอกจากนั้นมันยังโปร่งใสอีกด้วย หันเซินไม่สามารถบอกได้ว่ามันคืออะไรกันแน่ หันเซินมองมอนสเตอร์ตัวน้อยเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะเก็บลูกบอลไป หลังจากนั้นเขาก็กระโดดเข้าไปในรูของรังไหม เนื่องจากมันมีเส้นไหมอยู่เต็มไปหมด การปีนเข้าไปในนั้นจึงไม่ใช่เรื่องยากอะไร เมื่อหันเซินมองเข้าไปเขาก็สังเกตเห็นว่ามันเป็นอุโมงค์ที่ลึกประมาณ100เมตร ก่อนที่ภายในจะเปิดกว้างออกทำให้มันเหมือนกับถ้ำ ทั้งสามเกือบจะปีนขึ้นไปถึงด้านบนแล้ว หันเซินปีนขึ้นโดยไม่ได้เร่งรีบอะไร และเมื่อขึ้นไปถึงเขาก็เห็นว่าดยุคร็อกฟอลและคนอื่นๆยืนอยู่ไม่ไกล ดูเหมือนว่าพวกเขาไม่ต้องการจะเดินล่วงหน้าไปก่อน เมื่อหันเซินปีนขึ้นมาแล้ว มันก็มีเสียงดังขึ้นมา ทั้งรังไหมสั่นไหว เมื่อหันเซินก้มลงไปเขาก็เห็นว่าทางออกได้หายไปแล้ว ตอนนี้ยังไงพวกเราทุกคนก็ลงเรือลำเดียวกันแล้ว ดังนั้นพวกเราก็ควรจะร่วมมือกัน ดยุคร็อกฟอลพูดขึ้นมา วิกพยักหน้าและพูด เจ้าพูดถูก ไม่มีใครรู้ว่าจะมีอันตรายแบบไหนรออยู่ ดังนั้นพวกเราก็ควรจะร่วมมือกัน วิก เจ้าช่างเป็นคนที่ชาญฉลาด ดยุคร็อกฟอลเอ่ยชมก่อนที่จะหันมาถามคนอื่นๆ แล้วพวกเจ้าล่ะคิดยังไง ข้าเองก็เห็นด้วย ชายหน้านกพูด ข้าก็เห็นด้วยเช่นเดียวกัน อีซาตอบคำถามคนอื่นอย่างน่าประหลาดใจ แต่เธอรีบพูดต่อ แต่ถ้าพวกเราจะร่วมมือกัน นั่นก็หมายความว่าพวกเราต้องเคลื่อนไหวไปพร้อมๆกัน ไม่อย่างนั้นการร่วมมือกันก็เป็นอะไรที่ไร้ประโยชน์ เมื่อดยุคของรีเบตได้ยินที่เธอพูด เขาก็รีบพูดขึ้นมาทันที แน่นอนอยู่แล้ว พวกเราจำเป็นต้องไปพร้อมๆกัน ข้าคือดยุคของรีเบต ข้ามีประสบการณ์ในการนำคนนับล้าน อย่างนั้นแล้วพวกเจ้าจะว่ายังไงถ้าข้าจะเป็นคนนำ ดยุคร็อกฟอล แบบนั้นไม่ถูกสิ ไม่ว่าใครก็ตามที่มาได้ไกลถึงขนาดนี้ต่างก็มีฝีมือกันทั้งนั้น ข้าไม่คิดว่าตัวเองด้อยไปกว่าใครที่นี่ วิกพูดขึ้นมา ข้าไม่ได้สงสัยในความรู้ของเจ้าเลยสักนิด ทุกคนในที่นี้ต่างก็รู้ดีว่าเจ้าไม่ได้แย่ไปกว่าข้าเลยสักนิดเดียว ดยุกร็อกฟอลหันไปมองอีซาก่อนที่จะพูดต่อ แต่พวกเรามีคนจากรีเบตถึง2คน ดังนั้นมันจะง่ายกว่าถ้าข้าเป็นคนนำ ดยุกร็อกฟอลต้องการจะใช้ความได้เปรียบจากความจริงที่ว่ามีเผ่าพันธุ์ของเขาอยู่มากกว่า แต่ก่อนที่วิกจะได้พูดโต้แย้ง อีซาก็พูดขึ้นมา ข้าคิดว่าคนที่จะออกคำสั่งกับพวกเราควรจะเป็นคนที่มีพรสวรรค์และแข็งแกร่ง ในพวกเราทั้งห้า ข้าคิดว่าเขาเป็นคนที่เหมาะสมมากที่สุด ข้าจึงขอโหวตให้เขาเป็นคนนำพวกเรา อีซาชี้ไปที่หันเซิน หันเซินขมวดคิ้ว ก่อนหน้านี้วิกและดยุกร็อกฟอลไม่ได้สนใจในตัวเขาเลยแม้แต่น้อย แต่ตอนนี้เมื่ออีซาพูดขึ้นมา มันก็ทำให้พวกเขามองมาที่หันเซินด้วยสายตาที่ไม่เป็นมิตร เขาเป็นคนจากเผ่าพันธุ์เล็กๆ ไม่เอานะเจ้าหวังจะให้เขาเป็นคนนำพวกเราจริงๆหรอ ชายหน้านกมองหันเซินด้วยสายตาดูถูก เขาเคยต่อสู้กับหันเซินมาก่อน และหันเซินก็หลบการโจมตีของเขาได้อย่างง่ายดาย ดังนั้นเขาจึงไม่ค่อยพอใจกับข้อแนะนำของอีซา ข้าคิดว่าเขาเหมาะสม ถ้าหนึ่งในพวกเราจะเป็นคนนำ มันก็จะมีคนที่ไม่เห็นด้วย ดังนั้นถ้าเลือกคนที่แข็งแกร่งที่สุดไม่ได้ มันก็ยุติธรรมดีที่พวกเราจะเลือกคนที่อ่อนแอที่สุด วิกพูดขึ้นมา แต่เขาซ่อนความคิดจริงๆเอาไว้ภายใต้รอยยิ้มอันชั่วร้าย ไม่ได้ นี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ พวกเราจะเลือกคนที่อ่อนแอที่สุดเป็นผู้นำได้ไง เจ้าต้องการให้พวกเราทุกคนตายอย่างนั้นเหรอ ดยุกร็อกฟอลส่ายหัว ถ้าเขาไม่เหมาะสมแล้วก็ อย่างนั้นแล้วข้าจะเป็นคนนำเอง วิกยิ้มออกมา ข้าไม่คิดว่าคนอื่นจะยินดีให้เจ้าเป็นคนนำ ดยุกร็อกฟอลพูด เจ้าจะบอกว่าคนอื่นยินดีให้เจ้าเป็นคนนำอย่างนั้นเหรอ วิกหัวเราะออกมา หยุดทะเลาะกันได้แล้ว นอกจากว่าเขาจะเป็นคนนำ ไม่อย่างนั้นข้าก็ไม่ขอตามคนอื่น ถ้าพวกเจ้าไม่ต้องการให้เขานำพวกเราแล้วก็ ถ้าอย่างนั้นพวกเราแต่ละคนก็แยกกันไปตามทางของตัวเอง อีซาพูดอย่างใจเย็น ดยุกร็อกฟอลและวิกขมวดคิ้วเมื่อได้ยินแบบนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งดยุกร็อกฟอลเขารู้สึกโกรธอย่างมากกับความจริงที่ว่าคนเผ่าพันธุ์รีเบตไม่คิดจะสนับสนุนเขา ถ้าคนอื่นไม่อยู่ที่นี่ด้วย เขาก็คงจะสั่งสอนบทเรียนให้เธอไปแล้ว หลังจากนั้นทุกคนก็เงียบไปและไม่มีใครพูดขึ้นมาอีก ทันใดนั้นก็มีเสียงดังมาจากส่วนลึกของถ้ำ มันเป็นเสียงที่เหมือนกับการเต้นของหัวใจ สำหรับตอนนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่อง Kotorii Channel ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ๆนะคะ และทุกๆคนสามารถเข้ากลุ่ม Facebook ได้ที่ลิงก์ข้างล่างเลยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ